สวัสดีครับ ผม Apisit Oat ครับ วันนี้ผมเดินทางไปที่จังหวัดยโสธรเพื่อไปเที่ยวแบบ one day trip ครับ อยู่ที่วาชิโอทาวคาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่ที่อยู่บริเวณเมืองเก่าจังหวัดยโสธรครับ สิ่งที่ผมเลือกทานวันนี้เป็นบราวนี่นูเทลล่าครับ บริเวณร้านก็ค่อนข้าง artist เลยทีเดียว แต่ร้านไม่ใหญ่มากนะครับ เมื่อออกมาจากร้านแล้วก็เดินชมบรรยากาศตึกเก่าเมืองเก่า บริเวณนี้จะเป็นตึกที่ ดูมีศิลปะมากครับ พิพิธภัณฑ์เมืองเก่าบ้านสิงห์ท่าครับ วันนี้ที่ผมมาไม่เปิดครับ ศาลหลักเมืองครับ ตัวนี้เป็นบรรยากาศชุมชนชาวจีนเลยครับ ไล่ฮักคักนะครับ เลือกเข้าเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะเลย พอเข้าไปถึงรู้ว่าเขาขายข้าวซอยครับ ผมสั่งเป็นข้าวซอยไก่แล้วก็ ข้าวซอยหมูตุ๋นมาครับ น้ำซุปค่อนข้างแซ่บเลยครับ เข้มข้นส่วนเส้นเนี่ย เหนียวนุ่มอร่อยครับ ตัวเนื้อ ละลายในปากได้เลยครับ เมื่อกินของข้าวเสร็จมากินสิงห์นมสดกันต่อครับ แต่มาร้านนี้ก็ สั่งของหวานครับ ก็จะเป็นไอศครีมนะครับ ผมสั่งเป็นไอศครีมกะทิ เป็นซอสข้าวโพดนะครับ เป็นซุปข้าวโพดครับ ประมาณนี้ราดมา อาทิ ไอไอติมกะทิเนี่ยค่อนข้างหวานหอมเลยครับ แล้วก็สั่งข้าวต้มมาอีกครับ เป็นข้าวต้มหมู มีหมูยอ มีหมูสับ แล้วก็มีเลือดหมูครับ สดร้อนๆยามเช้า ร้านนี้จะเน้นเป็นอาหารเช้านะครับ เมื่อออกมาจากชุมชนนั้นก็จะเป็นวัดมหาธาตุนะครับ ใกล้ๆกันเลยครับ มีสิมกลางน้ำแบบนี้ครับ อุโบสถกลางน้ำ มาไหว้พระธาตุขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตหน่อยครับ เมื่อไหว้พระธาตุเสร็จก็ได้ยินข่าวว่า มีการแข่งเรือที่บริเวณสวนสาธารณะริมชีใกล้ๆวัดครับ ก็เลยเดินทางไปดูครับ นี่เขากำลังนำเรือขึ้นจากน้ำครับ เรือนี้มีขนาดใหญ่และยาวมากครับ เป็นเรือขนาด ห้าสิบ ฝีพายนะครับ ใช้คนเยอะมากในการยกนะครับ แล้วจังหวะที่เราไปถือว่าเป็นโชคดีมากครับ เป็นงานประจำปีของเขาเลยครับ เป็นการ แข่งเรือบริเวณแม่น้ำชีนะครับ ที่ตัวเมืองยโสธรครับ นี่ครับก็เป็นคู่หนึ่งที่เราได้ชมนะครับ สีแดงก็ค่อนข้างที่จะขาดกับสีน้ำเงินพอสมควรเลย ด้วยระยะทางที่ ไกลทำให้ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ากระแสน้ำมีผลกับการแข่งเรือหรือเปล่านะครับ แต่ก็ดูก็สนุกดีครับ เป็นการดูการแข่งเรือครั้งแรกครับ และนี่ก็เป็น บรรยากาศการมาเที่ยว one day trip ของจังหวัดยโสธรที่ผมพามาวันนี้นะครับ ใครสะดวกหรือใครแวะผ่านไปผ่านมาจังหวัดยโสธร ก็สามารถไปตามคลิปนี้ผมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ได้นะครับ กดใจให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ